เพชรแท้กับคุณพี่เขาก่อนเขาห้ามสวมให้กัน ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าสาวผมหวง พูดไปกันนะพูดไปเหมือนจะมีหรืออะไรไม่มีเขาเลย
ยังไง หลังกำแพงหรือเปล่าอะคะ
หลังกำแพงคือก็คือหลังเวทีอันนี้คืออะไร สุนัขตัวนั้นฝากไปให้ฐิสา โอ้ย อ่ะเชิญต่อ
คุณผู้ชมคะต้องบอกนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งก็ทำเอาแฟนๆนะคะลงเรืออยากจะให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมา return กันอีกรอบหนึ่งสำหรับคู่ของนักร้องดังอย่างกันนภัทรนะคะแล้วก็นางเอกสาวสุดสวยค่ะอย่างฐิสา วริฏฐิสาคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีแหละว่าทั้งสองคนนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีเรื่องราวที่ดีต่อกันคุณผู้ชมคะมีความรักที่ดีต่อกันนะคะแต่ทั้งสองคนก็ได้แยกย้ายกันไปและกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตามที่ทุกคนนะคะได้ดูกันไปในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงที่ฐิสา วริฏฐิสาเนี่ยมาเป็นนักร้องหลังกำแพงนะคะเซอร์ไพรส์หนุ่มกันนภัทรนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งภายหลังจากจบรายการแล้วนะคะก็ทำเอาแฟนๆชาวเน็ตนะคะที่ได้เห็นโมเมนต์นั้นคุณผู้ชมต่างก็นะคะมีการออกมาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายแล้วก็มีการลุ้นกันไปต่างๆนานาแล้วว่าเอ๊ะมีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมนะคะที่ทั้งสองคนจะกลับมา return ความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่วายค่ะช่วงนี้เองก็มักจะเห็นโมเมนต์นะคะของกันกับฐิสาเนี่ยอยู่บ่อยครั้งเอามากๆแหละในโลกโซเชียลคุณผู้ชมอย่างนี้เลยค่ะคลิปนะคะที่เราได้เปิดไปเมื่อสักครู่นะคะเมื่อต้นคลิปเนี่ยคุณผู้ชมคะก็คือภายในคลิปดังกล่าวเนี่ยไม่มีฐิสาหรอกมีแค่กันนภัทรนะคะที่ไปออกงานคุณผู้ชมพร้อมกันนี้ในระหว่างนั้นนะคะก็มีแฟนคลับได้เดินไปหาเจ้าตัวดีที่ด้านหน้าเวทีซึ่งนะคะหนุ่มกันเองเนี่ยก็พูดคุยกับแฟนคลับแหละคุณผู้ชมซึ่งที่กันถือเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นแหวนนะคะกันก็เลยบอกแฟนคลับเขาว่าเขาเนี่ยห้ามสวมให้กันเดี๋ยวเจ้าสาวผมหวงคุณผู้ชมช็อตนี้ประโยคนี้นะคะทำเอาแฟนคลับที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลยแหละคุณผู้ชมไม่วายนะคะหนุ่มกันก็ยังมีการแซวตัวเองต่อด้วยนะคะว่าพูดไปงั้นแหละพูดไปเหมือนตัวเองจะมีนะคะโถโถโถงานนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยเอ็นดูเอ็นดูนะคะหนุ่มกันนภัทรของเราอย่างมากมายซึ่งก็ยังไม่หมดแหละคุณผู้ชมแฟนคลับนะคะคนดังกล่าวก็ยังไม่เดินกลับไปนั่งที่นะคะพร้อมกับคุยกันต่อนะคะกับหนุ่มกันซึ่งก็บอกว่าของสิ่งนั้นเนี่ยฝากไปให้กับฐิสาค่ะคุณผู้ชมคะช็อตนี้ก็ทำเอาแฟนคลับนะคะกรี๊ดกันขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะเรียกได้ว่าแฟนคลับคนนี้เนี่ยชงเข้มกันทำเอาแฟนคลับคนอื่นๆเนี่ยถูกอกถูกใจกันใหญ่เลยคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปชมโมเมนต์นี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
เพชรแท้กับคุณพี่เขาก่อนเขาห้ามสวมให้กัน ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าสาวผมหวง พูดไปกันนะพูดไปเหมือนจะมีหรืออะไรไม่มีเขาเลย
ยังไง หลังกำแพงหรือเปล่าอะคะ
หลังกำแพงคือก็คือหลังเวทีอันนี้คืออะไร สุนัขตัวนั้นฝากไปให้ฐิสา โอ้ย อ่ะเชิญต่อ
ก็เรียกได้ว่าช็อตดังกล่าวนี้นะคะแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักกันมากมายทั้งบอกนะคะว่าโอ๊ยนภัทรชงตัวเองก็ได้นะคะน่ารักเนอะน่ารักที่สุดนะคะเจ้าสาวผมหวงแฟนคลับน่ารักนะคะมีตุ๊กตาฝากให้ฐิสาด้วยขอบคุณแม่ท่านนี้มากค่ะเข้าใจนะคะรักคู่นี้มากค่ะกันทีนะคะเขินแซวถึงฐิสาด้วยนะคะมงต้องลงคุณแม่แล้วค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าแฟนๆคุณผู้ชมค่ะก็คือแซวกันฉ่ำจริงๆนะคะสำหรับโมเมนต์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่น่ารักเอามากๆเลยแหละค่ะ